สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่องดอกเหมยอามิจังอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะไปทำคลิปอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยว่าเราจะทำคลิปอะไร เดี๋ยวกันเลยเช่นเดิมนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเปิดกระเป๋านะคะ ชื่อว่าอะไรอยู่ในกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเราก็เริ่มดูกันเลย เริ่มจากช่องแรกก่อนนะคะ ช่องแรกก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคน แต่อันนี้เราใช้กระเป๋าเป็นแบรนด์ มันมันชื่อแบรนด์อะไรอะจำไม่ได้น่าจะกุชชี่หรืออะไรนะคะทุกคน อ่ะช่องบนก็เอิมหนักมากแต่คือกระเป๋าเนี่ยจะเอาดองไว้บนห้องนะคะ แบบไปเที่ยวหรือว่าออกต่างจังหวัดนานๆทีจะใช้กระเป๋านี้นะคะ ใช้มาประมาณสองปีได้ค่ะทุกคน กระเป๋าก็ตรงนี้คือซิปพังแล้วนะคะ ทุกคน ซิปพังแล้วมันใช้สองปีแล้ว เกือบสองปีค่ะทุกคนเข้าปีใหม่แล้ว มาเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่สองกันเลย อัดเต็มมากสองนะคะ ก็จะมี อันนี้นะคะก็จะเป็นพวงกุญแจเบลนะคะ ที่เขาจะเอาไว้เหน็บกระเป๋านะคะ อันนี้น้องที่ต่างจังหวัดให้มาเนาะอันนี้นะคะก็ไปซื้อมานะคะ ทุกคนนี่เลยเป็นพวงกุญแจนะคะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นถุงถุงเอาไว้แพ็คของนะคะ ทุกคน แล้วก็มี ข้างในนะคะก็จะเป็นนี่เลยตุ๊กตาล้มลุกนะคะ ไปได้มาจากเซเว่นนะคะ สุ่มเอา แล้วก็มีไข่เซอร์ไพรส์นะคะ นี่เลยเนาะแล้วก็หมดแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มีแล้วก็มีวัสลินนะคะ เอาไว้เวลาปากแห้ง แล้วก็มีลิปสติกอยู่ไหนวะ อันนี้ก็จะเป็นหมากไฟอันนี้ก็เคี้ยวมามันเหลือเท่านี้นะคะ ดึงออกไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องเอาไปทิ้งแต่ว่า มันหมดอายุแล้วไม่มีขายแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีลิปสติกนะคะ อันนี้ขโมยมาขโมยแม่มานะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย